สวัสดีครับต้อม ฟิชออน นะครับขออนุญาตไหว้มือเดียวนะครับผมมือนึงก็ถือกล้องครับวันนี้ก็มาออกหมายเช่นเคยนะครับผมวันเสาร์วันหยุดนะครับท้ายสัปดาห์ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนั่นแหละครับผมก็อาศัยวันหยุดอย่างนี้ก็พาครอบครัวมากินข้าวป่าครับผมมา พาออกหมายยิงปลานะครับผมช่วงนี้ก็งดพาเด็กๆไปห้างไปที่ที่มีคนแออัดนะครับผมเพราะว่าโควิดค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่ก็นี่เดี๋ยวมาแวะซื้อกับข้าวนะแม่บ้านก็นี่นะ ไปซื้อส้มตำนะ ไปใช้เงินคนละครึ่งด้วยฮะ <laughs> มากับลิงน้อยนะครับผมเป็นไรครับ เป็นไรครับ มดกัดหลัง <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเป็นสไตล์พักผ่อนนะครับไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ปลาอะไรฮะเดี๋ยวไปชมกันครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม วันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ปลาอะไรนะครับผมเหมือนทุกคลิปแหละครับจริงๆการออกหมายผมทุกคลิปไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ปลาอะไรครับผม อันนี้เหมือนมาพักผ่อนนั่นแหละครับ ใครได้ตามคลิปของผมก็ จะเห็นว่า ผมเคยเกริ่นไว้อยู่นะครับบางคลิปที่ผม ยิงปลาแล้วผมเห็นปลาแต่ผมยังไม่ยิงเพราะผมไม่เปิดกล้องนะครับผม กับเพื่อนที่ไปออกหมายด้วยกันกับผมจะรู้นะบางทีปลาลอยอยู่นี่ กล้องผมยังไม่เปิดนี่ผมจะไม่ยิงนะครับเพราะว่าเราต้องการเน้นให้ผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศ นะครับผมคือถ้าไอ้ยิงปลาเนี่ยคือเราอาจจะได้ปลาก็จริงแต่ว่า เมื่อเราทำช่องเราก็ต้องอยากให้ผู้ชมได้เห็นภาพตรงนั้นด้วยนะครับผมเป็นผู้ชมมาก่อนผมก็อยากให้เขาเห็นเหมือนที่ผม ผมก็อยาก ให้เขาเห็นเหมือนที่ผมอยากเห็นนะครับผม ก็ประมาณว่าตอนผมเป็นผู้ชมผมก็อยากเห็นช็อตยิงช็อตได้ปลาช็อตเยอะปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาผมมาทำคลิปเองอย่างเงี้ย ผมก็อารมณ์อย่างนั้นแหละครับผมอยากให้ผู้ชมเขาได้เห็น เลยทำให้สาเหตุที่ทำไมบางคลิปที่ผมออกหมายกับเพื่อนๆแล้วไม่ค่อยได้ปลานั่นแหละครับผม มันเป็นความยากของการถ่ายทำนะครับยิ่งอุปกรณ์เราไม่พร้อมยิ่งอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม ก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องเอาปลามากมายเลยนะครับผมเน้น บรรยากาศเน้นถ่ายทอดเรื่องราวมากกว่านะครับผม เดี๋ยวผู้ชมไม่เข้าใจครับ ทำไมออกหมายแล้วไม่ค่อยได้ปลานะครับเรื่องปกตินะ เดี๋ยวไปดูคุณแอฟกันครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ แพ็คอุปกรณ์ก่อนครับ ก็หมายแรกนะครับ หมายสะพานของเรา ก็เฝ้ามานะครับเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับ วันนี้ออกมาสายด้วยนะครับ ร้อนมากเลยครับ ผมกล้องตัดไป 3-4 รอบนะครับ เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำก็เห็นปลาอยู่นะครับ เป็นชะโดครับ ก็จิบไปจิบมาครับ จิบค่อนข้างระแวง ต้องมาใหม่ช่วงเช้าๆครับชะโดที่นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อย ย้ายหมายกันก่อนดีกว่าครับ ไปขึ้นต้นไม้ดีกว่าครับ ไปอยู่ในร่มก่อนครับ เพราะว่า บนสะพานไม่ไหวครับ ตอนนี้ร้อนครับ กล้องตัดครับ ส่วนคุณแอฟก็ได้ปลาตองกายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
ได้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง
ได้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายรูปให้นะครับ น้องอยู่คนเดียว ไปเดี๋ยวเราย้ายหมายกันครับ ก็เดี๋ยวมาพักทานข้าวก่อนนะครับปลายังไม่ได้ทานข้าวกันก่อนครับ พอดีเที่ยงแล้ว นี่ครับร้านส้มตำร้านเดิมเจ้าประจำเนี่ยถ้ามาฝั่งวารินเนี่ย อันนี้ตำอะไรเนี่ย
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด ตำกุ้งสดใส่ทุกอย่างนะฮะ เหมือนตำมั่วใส่กุ้งสดมากกว่า <laughs> ใส่ข้าวโพดด้วยใส่อะไรในสายบัว ผักลวก ง้อสารพัดครับกับไข่ต้มยางมะตูม
ไข่
โอ้โหนี่ฮะ
60กับ100
ตำกุ้งสดนะครับ โอ้โห กุ้งเยอะมากนะครับผม ร้านค้าอยู่ฝั่งวารินนะครับผมอยู่ระหว่าง เซเว่นเยื้องๆกับทางเข้าค่ายทหาร ไปหาไอ้ตลาดวารินนะครับผมอยู่ซ้ายมือ โอ้โหนี่แถมขนมมาให้ด้วยห่อหนึ่งเนี่ย โอ้โหกุ้งเยอะมากนะครับผมไม่น่าจะกินหมดนะ ผมทานอิ่มแล้วนะครับ ดูว่ากุ้งยังเหลือบานเลยฮะแต่ แอดมินเรายังทานต่อเดี๋ยวผมจะไปยิงปลาก่อนฮะไปดูหมายเดิมเราตรงนี้นะฮะเผื่อมีตัวให้ดูนะครับ <laughs> เผื่อมีตัวให้ยิงนะครับเมื่อกี้ก็มีคนลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนปริญญา ใช้มอเตอร์ไซค์เลาะแล้วนะครับ นี่มาแล้ว เป็นไงครับหมานไหม
มาไหม
ไปดูผลงานนะครับ
แอปมากินข้าวค่ะ
มาทานข้าว
ตั้งคู่กันเดี๋ยวมันจะหล่น
หนักปลาครับต้องตั้งขาตั้งคู่ไม่งั้นเดี๋ยวคว่ำฮะ <laughs> ว้าวเป็นไงครับ เต็มถังเลยครับวันนี้กี่แต้มครับนี่1 2 3 4โตฟี่วันนี้ก็ปลาตองกายนะครับผม เรียบร้อยครับ กล่องเล็กไปแล้วครับ
อืมหมานแท้
หมาน
สี่ตัวมั้งเนี่ย
ของเรา
ตัวใหญ่อ่ะ อืม
ไปของเราหาแต้มกันต่อ โดนเฉย
อะไรอ่ะ
ปลากระสูบ
โอ๊ย
ยิงแบบไม่เล็งเลยไม่ใช่หลุดแล้วเหรอ กระสูบ
มันจะถูกปะ
ยิงแบบไม่เล็งเลยนะ ใช่เพราะมันว่ายไม่หยุด กระสูบน่าจะไม่ใหญ่หรอก มันเปลี่ยนมัน2 ทีแล้วก็เลยลองยิงดู อ้าวโดนเต็มเว้ย เอา โดนหัวอยู่ ปลากระสูบนะครับ ยิงแบบไม่ได้เล็งเลย ยิงตัดน้ำมั่วๆโดนเฉย
ไม่โดนเลย
เอ้ยลูกเรา กระสูบที่วิ่งวิ่งวิ่งดีนะ
ปลาจะถูกเหรอ
นี่ขนาดตัวไซส์นิดเดียวนะครับ กระสูบกับปลาพวงนี่เป็นปลาที่วิ่งเปรียว
ตัวใหญ่แล้วเหรอโอเคเดี๋ยวฉันร่อนให้
เข้าจุดพอดีเลยฮะ อ๋อ มันล่องไม่หยุดนะฮะลองยิงตัดน้ำด้วยเนี่ยโดนเฉยฮะ ดูไม่มีเงี้ยงนะฮะลูกเงี้ยงเดียวแหละมุดน้ำดีฮะ แต่ต้องมั่นใจว่ายางแข็งนะฮะ โอเคครับหมานหมาน โดนไหม โอ้โหขึ้นจิบ ลงไปแล้วนะครับยิงตัดน้ำไปเมื่อกี้นี้ จังหวะจิบไม่เห็นเนี่ย จิบเสร็จแล้วยิงตัดน้ำไปครับ เสียดายครับจังหวะนี้ไม่โดนฮะ โดนไหม โดนไหม โดนอยู่นะครับสายวิ่งอยู่ ปลาช่อนโอ้ น่าจะปลาช่อนนะ มันจิบหลายทีแล้วนะครับ พักหลังนี่จิบระแวงด้วยนะ ติดอะไรเนี่ย ติดอะไรติดอะไร หลุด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  หลุดหลุด ไม่รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่านะ โดนไข่ใครไม่รู้นะฮะ ไอ้ หลุดไปแล้วมั้งไงหลุดแล้ว โอ้ย ติดข่ายคน ว่าอยู่ อุตส่าห์เล่นสายหวานแล้วนะ ติดข่ายคนเงี้ยเรียบร้อยเลยฮะนี่
ถึงนี่บ่ล่ะ
ข่ายเก่าหรือข่ายใหม่ครับนี่
เก่าเก่าของเก่า
โอ้เล่นใส่ไม่เก็บเลยอย่างเงี้ย
ของใหม่มันจะลอยเห็น
<laughs> ปลามันกำลังขึ้นจิบเป็นเงาเงาผมยิงตัดลงเลย
ใช่ คือเขาจิ้มแล้วนะ
เสียดายครับเสียดาย
เก่านะ
น่าจะไปช่อนครับเมื่อกี้ไซส์ใหญ่น่าจะไซส์โลเลยแหละ ไม่เป็นไรฮะ ได้ครับไม่มีปัญหา ผมถามแค่ว่าเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่แค่นั้นแหละ ถ้าเก่าแล้วผมดึงเลย อุปสรรคเลย
จมเห็นหมด
เรียบร้อยได้แค่เสียว โดนโดน โดน โดนแล้วครับโดนแล้ว เห็นแต่เงาเงาล่องมานะครับ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าปลาช่อนหรือชะโดนะครับ โอ้โห ยิงตัดน้ำนะครับแม่ปลาไม่ยอมจิบนะฮะ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าช่อนหรือชะโดนะ แต่มีไซส์นะฮะ โอ้โหที่เก่าเลย ที่เก่าที่มองตรงนี้เลยฮะ ขอดูก่อน โดนเต็มไหม เฮ้ยช่อน โอ้ยโดนมองอยู่แล้ว โดนมองอยู่แล้วครับ โอ้โอ้ โอ้ยตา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 ย เดี๋ยวคงต้องลงไปเอาข้างล่างนะ โดนเต็มไหม อ่ะโดนเต็มอยู่ฮะ อุ่นใจอยู่ฮะ หลังจากตัวแรกนี้หลุดไปน่าจะโดนไม่เต็มแล้วอันนี้ก็ล่องนะไม่ยอมจิบนะฮะ ไอ้โอ้โห ตัวนี้มีไซส์ฮะ วิ่งอย่างกับชะโดเลยฮะ เดี๋ยวคงต้องลงไปเอาข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างนะครับ ถ่ายจากบนต้นไม้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนนะครับจากเมื่อกี้ที่ยิงจากด้านบนนะครับผมมัน วิ่งมาติดตรงนี้
อู้
แม่ร่อน
โดนท้องนิดเดียว
เกือบหลุด
โอ้โห ดูดิ
สายใหญ่เนี่ย
โดนท้องนิดเดียว ดูดิ เกือบหลุดนะนี่ผูกไว้ตั้งนานครับ กว่าจะวิ่งไปหามือกล้องให้มาถ่ายตอนเอาปลาขึ้นได้ หลังจากตัวแรกหลุดไปนะฮะเดี๋ยวดูแผลก่อนว่าใช่ตัวที่หลุดหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีแผลนะครับ แสดงว่าตัวที่หลุดจะเป็นอีกตัวฮะ เพราะตัวที่หลุดนี่มันหันหน้าเข้า ปลาที่นี่ขึ้นจิบลงเร็วนะครับผม น้ำมันขุ่นด้วยฮะอุปสรรค ตัวนี้ล่องมาไม่ยอมจิบนะฮะเห็นเป็นเงาเงาดำๆยิงตัดน้ำ โอ้ ไอตัวที่หลุดก็น่าจะไซส์นี้แหละฮะ เพราะว่ามันวิ่งแรงมากวิ่งอย่างกับชะโดฮะ โอเคครับได้แต้มแล้วฮะ เดี๋ยวคงต้องปิดทริปวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าก็เริ่มค่ำนะครับผมเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีผลงานอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม พอดี เพิ่งลงจากต้นไม้ฮะคอแห้งเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำก่อนฮะ
อะไรเนี่ยมีกับน้ำ ปลามันมีกับน้ำเห็นไหมตอนนั้นมีกับน้ำ
อ๋อ เดี๋ยว ผลงานโทฟี่ก็น่าจะเป็นปลาช่อนตัวนี้นะฮะแล้วก็กระสูบไซส์เล็กเมื่อเช้านี้นะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่เสียดายหลุดไปตัวหนึ่งนะครับผมวิ่งเหมือนปลาชะโดเลยนะครับผม วิ่งไปน่าจะพันไข่ครับ ก็ ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับผมเรื่องของการได้ปลาอย่างที่ผมเกริ่นนะครับผมอาจจะไม่ได้ซีเรียสเหมือนหลายๆท่านเรื่องของการได้ปลาจำนวนเยอะอะไรอย่างนี้นะครับผมต้องการจะ ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับผมในการออกยิงปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีปลาติดไม้ติดมือบ้างสำหรับผมนี่ปลาหนึ่งตัวนี้ก็ เพียงพอสำหรับประกอบอาหารนะครับผมให้กับครอบครัวแล้วนะครับผม สำหรับนาๆที่สนใจเรื่องของ การยิงปลานะผมก็ศึกษาเทคนิคต่างๆในช่องเราได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งที่สุดนะครับแต่อะไรที่เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามแบ่งปันนะครับผมทำช่องเกี่ยวกับความรู้พวกนี้เพราะว่า ผมเคยเป็นครั้งหนึ่งผมเคยเป็นคนที่ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แล้วไม่มีใครมาบอกผมนะครับผมพอผมได้มีโอกาสรู้ผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับผมเข้าใจอารมณ์ของคนที่ เริ่มหัดยิงปลาแล้วก็อยากจะเรียนรู้นะครับผม โอเคครับไม่ พร่ำมากนะครับผมเดี๋ยวต้อง กลับบ้านแล้วฮะปลาที่ได้นี่ก็ เดี๋ยว ไม่ต้มยำก็น่าจะเผาครับผมเดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการโอเคครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูใหม่ โอกาสหน้าครับผมวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปกลับบ้านกันแล้ว นี่แหละครับ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับผม อินเสิร์ตไกลก็เดินไกลนะครับผม <laughs> ต้องทิ้งกล้องไว้ครับไม่มีคนถ่ายให้